Silver คำนวณ 8 ชั้น ตำแหน่ง Gold คำนวณ 10 ชั้น ตำแหน่งแพลตินัมคำนวณ 15 ชั้น ตำแหน่ง Diamond อีกแล้วครับ คำนวณ 20 ชั้นแบบ roll up ไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือด และไม่บังคับโครงสร้าง คำนวณจากผัง binary โอ้โห นี่คือเหตุผลว่าทำไมแผนการตลาดของเราสามารถสร้าง Passive Income ได้อย่างแท้จริงเลยครับ วันนี้นะครับถ้าสมาชิกเนี่ยมีองค์กรที่เป็น binary ภายใต้ผังองค์กรเราเนี่ย 10,000 user เนี่ยครับคูณ 25 บาทไปจากการซื้อสินค้ารักษายอดครั้งนี้เนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่ครับ 100,000 หรือ1 ล้านบาท นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมวันนี้ธุรกิจโปรไบโอติกปิ๊งเป๊ะครั้งนี้แผนการตลาดจึงออกแบบมาเพื่อให้สมาชิกเนี่ย เอาสินค้าไปกินเดือนละ1กระปุกเท่านั้นลองนึกภาพตามผมนะครับว่าวันนี้ในประเทศไทยถ้า สินค้าโปรไบโอติกปิ๊งเป๊ะอยู่1ล้านครอบครัวคือทุกบ้านน่ะ1ล้านบ้านเนี่ย แล้วซื้อสินค้ากินเป็นประจำเกิดจากการสร้างวินัยในการกินเดือนละ1กระปุกคิดดูว่าเราจะมีรายได้อย่างเงี้ยไปตลอดเลยเนี่ยเท่าไหร่ครับ และวันนี้เราโชคดีอยู่ต้นสายของประเทศนี้รวมถึงต่างประเทศเริ่มมีสายงานชาวตะวันตกเข้ามาแล้วและจะมาแบบเรื่อยๆด้วยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้รายได้ข้อนี้จ่ายสูงสุด52ล้านบาทจากการรักษายอดเพียง 1,500 บาทเท่านั้น และข้อดีอีกหนึ่งข้อครับรายได้ที่เกิดขึ้นของทุกคนเนี่ยระบบจะหักไว้ 10% นั่นหมายความว่าถ้าทุกท่านมีรายได้คนละ 100,000 บาทหมดเลย 10% ปกติต้องหักเท่าไหร่ครับ 10,000 แต่ที่โปรไบโอติกปิ๊งเป๊ะครั้งนี้นะครับเราหักไว้ 1,500 บาทเท่านั้นเพื่อเอาไปทำการรักษายอดให้สมาชิกทุกคนได้รับโบนัส Unilevel ข้อที่4นี้ทุกคนเลย ดีไหมครับแบบนี้มันสุดยอดตรงนี้แหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้รายได้ข้อที่4จ่ายสูงสุด52ล้านบาทแบบ roll up ไปดูข้อที่5ครับ ให้ดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างการคำนวณ Unilevel จะเห็นได้ว่าถ้าผังแบบนี้เต็มเนี่ยเราจะรับ52ล้านบาท เราลองปิดเอามือปิดไว้ข้างหนึ่งครับมันโตอยู่ข้างเดียว ถ้าโตอยู่ข้างเดียวแล้วเต็มผังแบบนี้ เรารับครึ่งหนึ่ง คำถามคือถ้า52ล้านบาทเราทำ 100% เนี่ย แต่ถ้าเราทำได้เพียง 1% เอง2ปีเป็นตัวเลขเท่าไหร่จาก52ล้านครับ นั่นแหละครับคือตัวเลขที่เราได้รับไปตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้ อยู่ที่เราต้องช่วยกันสร้าง พีระมิดครั้งนี้ให้มันขยายให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อผลประโยชน์ของทุกท่านเอง สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆ